แล้วก็พันหลอดให้แน่นนะครับ พันหลอด ก็จะเห็นว่าหลอด2อันเนี่ยมันเกี่ยวกันแบบแน่นสุดๆไปเลยนะฮะ โอเค เห็นไหมฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Magic Freak นะครับผม ก็กลับมาเช่นเคยนะฮะ หลายคนอาจจะนึกว่าไม่ลงคลิปนี้ไปตายไหนแล้วหรือเปล่านะครับผมยังไม่ตายนะครับยังมีชีวิตอยู่นะฮะ ก็แล้วก็ยังไม่ได้ขายช่องด้วยนะครับ อาจจะมีคนติดต่อมาซื้อช่องเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคิดเหี้ยอะไรอยู่ซื้อช่องกูเนี่ยนะ ฮะ ขายได้คงได้สัก100-200นะครับ ก็เลยไม่ขายนะครับผม ถ้าขายได้สัก1,000กูคงไปแล้ว ล้อเล่นนะครับผมก็อยู่กันยาวๆนะครับ อยู่กันยาวๆนะครับผม อ๋อ ก็จะเห็นว่าข้างหลัง ฉากหลังนี้ก็จะรกนิดหน่อยนะครับผม ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะขี้เกียจจัดนะครับ เรื่องแรกก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับ 10,000 Subscriber นะครับผม ดีใจเป็นอย่างมากนะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ก็ไม่นึกว่าจะได้ 10,000 ซับได้ เร็วขนาดนี้นะครับ ถึงมันอาจจะดูไม่เร็วมากแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามันวิเศษมากๆเลยนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามคลิปของผมนะครับ ไม่ว่าจะดู กี่คลิปหรือว่าจะดูแค่นาทีเดียวแล้วออก ก็ยังดีนะฮะ <laughs> ก็ยังดีกว่าไม่ดูนะครับผมโอเค เดี๋ยวพูดมากไปเดี๋ยวก็จะปิดคลิปหนีกันอีกนะครับ โอเค งั้นก็เข้าเรื่องกันเลยว่าวันนี้นะครับเป็นมายากลที่ใช้ หลอดนะฮะ หลอดจากร้านอาหารนะหรือหลอดจากไหนก็ได้ ซึ่ง ผมไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ดูนี่มาเป็นตับเลยนะฮะ อันนี้พอดีไปถ่ายรายการคู่กับ Start D มานะครับ ตอนนั้นเขาก็เตรียมอุปกรณ์ให้ผมตอนนี้ผมก็เลยขอเข้ามาใช้ต่อเลยนะฮะ โอเค ก็ ไอเทมที่เราต้องการนะครับ ก็คือหลอด2อันนะครับผมที่สีแตกต่างกันก็จะดีมากนะครับผม มายากลนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามันไม่ต้องใช้ของวิเศษนะใช้ของทั่วไป ก็ เล่นได้ง่ายๆครับ เพียงแค่ หยิบหลอดขึ้นมา2อันนะครับผมเอามาพันกันนะครับ พันกันควายๆเลยนี่แหละ นะฮะ พันกันพันกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็จะเห็นว่าหลอด2อันเนี่ยมันเกี่ยวกันแบบแน่นสุดๆไปเลยนะฮะ แต่ถ้าเรา ใช้ปากวิเศษนะครับ เป่ามันสักนิดนึง อ้าวเหี้ยทำไมไม่ออกวะ อ้าวสัตว์ มันก็จะหลุดออกจากกันโดยที่หลอดทั้งสองนะครับ ไม่เกิดการขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่ฮะ ก็เล่นกันง่ายๆแบบนี้แหละครับผม เอานะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม เอาหลอด2หลอดนะครับมา ไขว้กันเป็นเครื่องหมายบวกนะครับผมแล้วก็พันหลอดให้แน่นนะครับพันหลอด ปึ๊บปึ๊บ เราจะสังเกตเห็นว่าโอเค มันเกี่ยวกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาใหม่นะครับ โอเค เห็นไหมฮะ Magic นะครับผม ว้าว โอเคครับผม ก็ ไปดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่า โอเคครับผม สำหรับทริคนี้นะครับง่ายๆไม่มีอะไรนะครับก็คือ อยู่ที่วิธีการพันหลอดล้วนๆเลยนะ ก็คือถ้าพันถูกวิธีเนี่ยมันก็จะเล่นได้ เออก็สิวะจะพูดทำไมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะ ครับ ถ้าเป็นหลอดที่สีแตกต่างกันเนี่ยก็จะดีมากนะเพราะว่ามันจะมองเห็นชัดนะครับว่ามันเกี่ยว ว่ามันคล้องกันนะ แต่มันก็คือหลอกตานั่นแหละ อ่ะทำอย่างนี้นะ เอาหลอดอันนึงเนี่ย เอาหลอดแนวตั้งเนี่ยไว้ข้างหลังหลอดแนวนอน ไว้ด้านหน้านะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เปลี่ยนมุมดีกว่า เรื่องมากจริงเลยกู โอ้ แสงน้อยไป โอเคอย่างนี้แหละกำลังดี นะครับ แนวตั้งไว้ข้างหลังแนวนอนนะครับไว้ข้างหน้า หลังจากนั้นนะ ก็เอาด้านล่างขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊บ คล้อง หนึ่งรอบอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะนี้นะ โอเคนะ แล้วก็เอาจากด้านซ้ายนะครับเข้ามา หมุน หนึ่งรอบ ปึ๊บปั๊บ แล้วก็เอาสีชมพูลงมา เนี่ยเท่านี้เองเสร็จแล้ว จะสังเกตเห็นว่ามัน มันหน้าตาเหมือนกับมันคล้องกันจริงๆอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันมีช่องว่างให้มันหลุดออกอยู่นะครับ แล้วเราเวลาเราดึงออกเราก็ ดึงออกทำเป็นแบบ เฮียติดแน่นแน่นชิบหายเลยแล้วก็ เอาเฮียแน่นจริง นี่ฮะ ก็จะหลุดได้เลยนะครับผม แทแด ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะลืมไปนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วมีมายากลขอเล่นให้ดูอีกสักแบบหนึ่งดีกว่านะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาขี้เกียจมาทำคลิปเพิ่มนะครับก็ทำมันคลิปเดียว เลยดีกว่านะฮะ ก็อันนี้จะต้องใช้หลอดนะครับคู่กับ เชือกนะครับผมขอไปตัดเชือกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอ้โหกรรไกรเหี้ยมากเลย ตัดไม่ขาด ขั้นแรกนะครับ เราจะทำให้ผู้ชมดูนะครับว่าเราเอา เชือกเข้าไปในหลอดนะครับผม นี่ก็จะเห็นว่าเชือกอยู่ในหลอดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับจากนั้น เราก็จะ ให้ คนผู้ชมเนี่ยนะครับ เป็นคนตัดเชือกนะฮะ นี่ฮะ ตัดตรงกลางเลยนะครับ ชึบโอเคก็จะเห็นว่ามันก็จะขาดเป็น2ท่อนใช่ไหมครับ หลังจากนั้นครับผม ปรากฏว่า หลอดขาดแต่ว่า เชือก ไม่ขาดครับผม เย้เป็นไปได้ยังไง โอเคกูเวอร์ไปงั้นแหละฮะ โอเคมาดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่า สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือหลอดกับเชือกนะครับแล้วก็กรรไกรสำหรับให้คนตัดนั่นเองนะฮะแต่มีความลับอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือมีคัตเตอร์ครับผม ว้าว มีคัตเตอร์ตรงนี้นะฮะเราจะ ตัดหลอดนะครับผม ให้เป็นตรง กลางยาวๆมานะฮะ อย่างนี้นะครับผม ก็จะเป็น โวๆแบบนี้นะครับ โอเค and good to go ครับผม แล้วเราก็เริ่มทำการ หย่อนเชือกได้เลยนะฮะ แดแด แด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  แล้วก็โชว์ให้คนดูดูนะครับว่า เชือกมันอยู่ในหลอดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็พยายามเอาฝั่งที่ มันมีตำหนิเนี่ยไว้ฝั่งเรานะครับคนดูก็จะมองไม่เห็นนะครับ เสร็จแล้วจังหวะที่ จะให้เขาตัดหลอดเนี่ยเราก็จะต้องหักอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ ปึ๊บแล้วเราก็จะดึงเชือกมาเนี่ย เนี่ยจะเห็นว่าเชือกมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ เราก็จะเอามือปิดอย่างนี้ เห็นไหม ความรู้สึกก็คือเหมือนกับเชือกเนี่ยมันยังคล้องอยู่ กับหลอดเนะแต่จริงๆแล้วเชือกมันอยู่ตรงนี้เราปิดไว้นะครับ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ให้คนดูนะครับเอากรรไกรมา ตัด โชะ โอ้โหหลอดโอเคได้ละ เราก็จะ ให้ดูว่าโอเค ตอนนี้นะ ขาดเป็น2ท่อนแล้วเห็นไหม เนี่ยนิ้วปิดนี่อย่างเนียนเลยนะเห็นไหม เนียนไหมเนี่ย แล้วเราก็ ใช้มือปิดเพื่อความ เนียนนะครับผม ปึ๊บแล้วก็ ฮึบ แล้วก็ค่อยๆดึงตึ๊ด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  แล้วคนดูก็จะว้าวมันไม่ขาดได้ยังไงเนี่ยไปตายเถอะพระเจ้า ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ มายากลหลอดนะครับมีทั้งหมด2แบบนะครับที่เอามาให้ดูในวันนี้นะครับก็เล่นไม่เนียนยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับก็ขี้เกียจตัดต่อใหม่นะครับก็เอาเป็นว่าเอาคอนเซปต์ไปแล้วกันนะ ก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ฝึกซ้อมเยอะนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ ใครอยากจะดูมายากลแบบไหนอีกนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วจะพยายามหามาให้ชม กันทุกคนนะครับวันนี้ Magic Freak สวัสดีครับผม